สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูพรีมเนาะวันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ในเรื่องของ พระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานของในหลวงนั่นเองครับจะทำโดยครูพรีมครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนนั้นได้ลองคิดกันก่อนที่เราจะ เข้าไปสู่บทเรียนนะครับ ก็จะมีคำถามให้หนึ่งคำถามเนาะ คำถามที่ว่าเรานั้นสามารถนำพระบรมราโชวาทของ รัชกาลที่9นะครับหรือในหลวงของเรานะฮะมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้อย่างไรบ้าง ลองไปคิดดูกันนะครับ ต่อไปครับ เป็นการเข้าสู่บทเรียนนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับ พระบรมราโชวาทของรัชกาลที่9นะครับ ก็จะยกตัวอย่างมา2เรื่องนะครับ เรื่องแรกครับ ถ้าเราสะสมเงินให้มาก เราก็จะสามารถที่จะใช้ดอกเบี้ย ใช้เงินที่เป็นดอกเบี้ยโดยที่ไม่ต้องแตะต้องทุน แต่ถ้าเราใช้มากเกินไปหรือเราไม่ระวัง เรากินเข้าไปเป็นทุน ทุนมันก็น้อยลงจนหมด เขา พระองค์ท่านนะครับก็จะ ได้ พูดถึงเกี่ยวกับ พระบรมราโชวาทเกี่ยวกับด้านการออมเงินนะครับ ดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ย ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นกำไร ของเรานะครับ ที่มันงอกเงยมาจากเงินทุนนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้เงินส่วนนี้ได้โดยที่ไม่ต้องแตะทุน นะแต่ถ้าเกิดเราใช้มากเกินไปหรือเราไม่ระมัดระวัง มันจะกลายเป็นว่า นอกจากจะเสียเงินที่เป็นส่วนของดอกเบี้ยแล้ว มันจะกินเงินทุนเข้าไปด้วย พอมันกินเข้าไปมากๆ เงินทุนมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง จนหมดไปและผลเสียมันก็จะเกิดที่ตัวเรานะเพราะฉะนั้นการออมเงินนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันครับ การดำรงชีวิตที่ดีนะครับ จะต้องปรับปรุงตัวตลอดเวลา การปรับปรุงตัวจะต้องมีทั้งความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้งด้วย ถ้าคนเราไม่หมั่นเพียรไม่มีความอดทน ก็อาจจะท้อใจไปโดยง่าย เมื่อท้อใจไปแล้ว ไม่มีทางเลยที่จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองแน่ๆเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นพระบรมราโชวาทนะครับ เกี่ยวกับ ความขยันความหมั่นเพียรนะฮะ ถ้าเราไม่มีความขยันไม่มีความเพียรไม่มีความหมั่นเพียรนะครับ หรือไม่มีความอดทนเนี่ย ยังไงเราก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ทีนี้นะครับ เราก็ไปต่อครับผม ทีนี้เราจะนำหลักการทรงงานเนี่ยของรัชกาลที่ 9 มาใช้ได้อย่างไรกันบ้าง แต่เรามาดูครับ มันจะมีทั้งหมด 2 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกครับ เกี่ยวกับหลักการประหยัดเงินเนาะ หลักการประหยัดเงินก็คือ 1 เราควรทำที่จะมีการออมเงินด้วยนะครับ 2 ทำอาหารกินเอง บางครั้งนะ การที่เราทำอาหารกินเองเนี่ย มันจะช่วยประหยัดได้มากกว่านะครับ 3. ปลูกผักทานเอง ถ้าปลูกผักได้มีพื้นที่ในการ ทำเกษตรกรหรือปลูกผักได้จะช่วยประหยัดในการ ใช้เงินได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีก2อย่างก็คือการประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับ ใช้ให้น้อยที่สุด ใช้เท่าที่จำเป็นที่จะใช้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่สิ้นเปลืองนั่นเอง แล้วก็มีอีกหนึ่งด้านครับผมเกี่ยวกับ หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานก็จะมี 5 ข้อเช่นเดียวกันเนาะ 1. ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย เราควรจะมี การวางแผนในการทำงานนะครับ 2. แก้ปัญหาจากจุดเล็กๆ โดยที่ไม่มองข้าม อันนี้สำคัญมากครับ เพราะการที่เกิดปัญหาที่เป็นจุดเล็กๆ ถ้าเรามองข้าม ถ้ามันยิ่งผ่านไปมันอาจจะกลายเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วมันจะแก้ไขได้ยากขึ้นด้วยนะครับ 3. นอกจากจะมีการวางแผนแล้ว มีการแก้ปัญหาแล้ว ควรที่จะทำตาม ลำดับขั้นตอนให้มันเป็นขั้นตอนไป อย่าลัดขั้นตอน 4. ควรที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ และ 5. นอกจากจะมีทั้ง4ข้อดีแล้ว ควรที่จะมีความตั้งใจและทุ่มเทในการทำงานด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ครูพีก็ขอปิดคอร์สเลยแล้วกันเนาะสำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ยังไงก็ เจอกันอีกทีนะครับ เทอมหน้าเลยนะครับสำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ โอเคครับ วันนี้ครูพีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ